2 วิธีดูว่า Facebook ของเราผิดกฎการสร้างรายได้หรือไม่ แตะที่แอป Facebook แตะที่เมนูเส้น 3 เส้น แล้วให้เราเลื่อนมาที่ความช่วยเหลือและการสนับสนุน แตะที่ความช่วยเหลือ วิธีที่ 1 แตะที่ตรวจสอบสถานะของโปรไฟล์ แนะนำกำลังใช้งาน การสร้างรายได้กำลังใช้งาน แสดงว่าสร้างรายได้ได้อยู่นะครับ แตะย้อนกลับ วิธีที่ 2 แตะที่กล่องข้อความการสนับสนุน แตะที่การแจ้งเตือนของคุณ ถ้ามีการแจ้งเตือนให้แตะโพสต์ที่ผิดกฎนะครับ ต่อไปแตะที่ดูรายละเอียด แตะที่ดำเนินการต่อ แตะที่ดำเนินการต่อ ตัวอย่างในคลิปอาจจำเป็นต้องมีการแบ่งรายได้นะครับ กรณีถ้าต้องการให้แบ่งรายได้ แตะที่คนยอมรับ ตัวอย่างในคลิปเลือกลบวิดีโอออก แตะที่ดำเนินการต่อ แตะที่ลบวิดีโอ เสร็จแล้วแตะที่ปิด ถ้าขึ้นแบบนี้ Facebook ของเราก็จะไม่มีการละเมิดนะครับ